สวัสดีครับ สวัสดีครับ อุ้ยผมข้างหลังยาวมากทุกคน สวัสดีครับ มีคนบอกว่าเข้าคนที่ ยี่สิบเอ็ด ด้วยดีใจมาก ยินดีด้วยนะครับ Congratulations ทำอะไรกันอยู่เอ่ย ถึงบ้านกันหรือยังครับทุกคน อืม ใครยังจำ อี พี สิบเอ็ด กันได้อยู่บ้างครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมา เมาท์มอยกันสักนิดสักหน่อยนะฮะ หลังจากที่ เราเพิ่งเลิกงานกันนะครับ กินข้าวเหนียวมะม่วงเหรอครับ หนูเพิ่งกินข้าวข้าวเหนียวไปเลย แต่เป็นข้าวเหนียวหมูนะครับ เอาดูซีรีส์เหรอครับ คืนนี้ห้ามพลาดนะจ๊ะ ห้าทุ่มตรง นั่งเตรียมทิชชู่ เตรียมหมอนไว้เลยครับผม อย่างที่ ทุกๆคนบอกฮะ ว่า อี พี นี้พี่เหนือจะจัดการยังไงนะครับ กับ อี พี สิบเอ็ด ที่เราจบกันไว้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ทุบหลังพี่เหนือ วันนี้ทุกคนต้องใจเย็นๆนะครับผม ใช่ วันนี้เราจะมีตัวละครลับมาครับผม เรียกได้ว่า พี่เทพประทานมาให้เลยนะครับ เป็นการ พิสูจน์เส้นทางของเราอีกหนึ่งอุปสรรคฮะ ไม่ใช่สิ เราเรียกว่าอุปสรรคไม่ได้ เราต้องเรียกว่า เรียกว่าอะไรไม่รู้ครับ เราต้องไปรอดูในวันนี้นะฮะ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง สนุกสนุก comedy comedy ทุกคน ไม่มีไม่มีซีเรียสจริงจัง จริงๆ รวมถึงที่ทุกคนถามนะฮะ ที่ดอกไม้มาจากไหนที่มาจากข้าวเจ้า เอ้ย ที่ส่งมาให้ข้าวเจ้านะครับ เราจะได้รู้กันแล้วว่าจริงๆแล้วมาจากใครนะครับ ใครเป็นคนต้นเหตุ อยู่คนเดียวใช่แล้วครับผม อ่า พร้อมรับชม Secret Crush on You ใช่ไหมฮะ Tonight ห้าทุ่มครับ อยู่ที่ไหนผมอยู่ที่ประเทศไทยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ไทยแลนด์ กินอะไรมื้อเย็น มื้อเย็นที่ผมเพิ่งกลับมาผมเพิ่งได้ทานข้าวเหนียว ข้าวเหนียวหมู น่าจะเป็นไม่ใช่หมูปิ้งอะครับ มันเป็นเหมือน เขาเรียกอะไรหมูย่างอะครับ น่าจะเป็นหมูย่าง น้องไม่ได้แบบเป็นหมูปิ้งที่เสียบไม้มา น้องมาเป็นชิ้นๆฮะ สี่ทุ่มครึ่งนะครับ ทุกคนเราสามารถไปเจอกันได้ที่ แฮชแท็ก แอบหลงรัก อี พี สิบสอง นะ เสื้อสีเขียวเหรอครับ ไม่มี นี่สีฟ้านะทุกคน บลู อะไรอ่ะ ใครอยู่ข้างหลังคืออะไรอ่ะทุกคน มันเส้นผมผมหรือเปล่าอ่ะ มันไม่มีใครอยู่ข้างหลังผมนะฮะ อันนี้หรือเปล่า อันนี้หรือเปล่า ไม่เอานะ ไม่เอานะ อย่าทำกันแบบนี้ อ๋อ ใช่ใช่พอ นี่เห็นไหม พอผมผมมันอยู่ตรงประตูมันก็จะแบบ ตกใจหมดเลย วันนี้ใครอยากสู้สกินทองคำของพี่บิลลี่ได้ใช่ไหมฮะ ต้องรอติดตามนะครับผม <sighs> ใจหาย อย่าลืมนะฮะ ใครที่ยังไม่ได้ดู อี พี ที่แล้วสามารถไปย้อนดูรีรันกันได้ใน YouTube ก่อนได้เลยนะครับ แล้วค่อยมารอเจอกันคืนนี้ ห้าทุ่ม ภูเก็ตคิดถึงคิดถึงครับ อ้าว เขามาแล้วและเขามาแล้วนะครับผม พี่บิลลี่เหรอครับ พี่บิลลี่ไปไหนนะ อืม พี่ครับ พี่ครับ มีแต่คนถามหาครับ กลัว ผมยังกลัวอยู่เลย ผมยังกลัวอยู่เลยนะเนี่ย ไหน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  อ่า เราต้อง นี่ อย่าลืมนะครับ อี พี สิบสอง คืนนี้ผมบอกได้เลยว่า เข้าไวไปไหมเข้าไว ไม่ไวหรอก อี พี สิบสอง คืนนี้นะฮะ เราบอกเลยว่าเข้มข้นแน่นอน เพราะว่าเราจะได้เห็น ทั้งเรื่องของ อ้าว จริงๆ ผมบอกไปตอนต้นคลิปแล้วนี่นา ใช่ไหม มันเป็นการพูดวนอีกสักรอบ พี่วิลลี่เหรอครับพี่วิลลี่อยู่แถวนี้ครับอยู่นี่ นี่ไง พอผมดึงออกมาปุ๊บมาเลย
กำลังจะไปอาบน้ำเลย
ใช่ผมก็แวบมาก่อนจะไปอาบน้ำเหมือนกันมามาฝากติดตาม
คนครับยังไม่ได้อาบน้ำเลยครับ ก็บ่ได้กิน ร้านพุทธพอร์ตปลาหมึก กับปูผัดผงกะหรี่อร่อยมากครับ
โอ้ข้าวเหนียวก็อร่อยมากครับพี่บิลลี่
ครับผม
ทีเด็ด
เดี๋ยวจะจะไปจะไปอาบน้ำก่อนนะครับ
ใช่ครับ ได้เลยเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวหนูฝากเสร็จหนูไปละครับ
เดี๋ยวพี่ไปอาบน้ำก่อนนะครับ
ได้เลยครับ สู้ๆนะ
อ๋อวันนี้ทุกคนครับผมฝากแอบหลงรัก อี พี สิบสองด้วยนะครับผม
ฝากด้วยนะครับ
ฝากแล้วก็เราจะมีเล่นเทรนกันตอนสี่ทุ่มครึ่งนะครับ
ใช่ฮะก็จะมีเราสี่ทุ่มครึ่งเดี๋ยว
ครับผม
พี่บิลลี่ได้ในนั้นครับผม
ได้ครับเดี๋ยวขอตัวไปอาบน้ำก่อนครับแล้วเดี๋ยวตอนสี่ทุ่มครึ่ง ไปใส่ชุดเกราะสกินทองคำก่อน
ไว้ไว้เราตามล่าที่พี่ๆเขาหยิกหลังใช่ไหมครับเดี๋ยว อี พี นี้จะจัดการ
โอ้เดี๋ยว อี พี นี้รู้เลยครับทุกคนทุกคนจะได้
No spoil
ไปแล้วครับไปแล้วครับทุกคนไปแล้วครับไปอาบ
ครับเจอกันครับพี่บิลลี่
ไปอาบน้ำก่อนนะครับ
เจอกันครับเจอกันในแท็ก
ครับ ไปก่อนนะครับทุกคน รีบไปอาบน้ำก่อนเดี๋ยวมาหานะ
นะครับพบกันครับ ที่ยา เรียบร้อยฮะได้มาฝาก ไว้เพียงแค่แป๊บเดียวจริงๆนะครับผม เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องรีบไปอาบน้ำแล้วเพราะด้วยเดี๋ยวสี่ทุ่มครึ่งเรามีนัดกันนะฮะทุกคน อย่าลืมนะครับฝากด้วยนะครับผมวันนี้สี่ทุ่มครึ่งแฮชแท็กแอบหลงรัก อี พี สิบสองนะครับแล้วก็ ห้าทุ่มตรงทางช่องสามนะครับ สนุกแน่นอนวันนี้ แล้วก็ แล้วก็อ่าสำหรับใครที่เกียมตัวเกียมเท้าสองมือลงกระเป๋าสองเท้าเข้าก้าวเอ้ยก้าวเข้ามาได้เลยนะครับอุดรเดี๋ยวเราจะไปกันวันที่หนึ่งนะครับชาวอุดรเดี๋ยวเจอกันนะครับ ข้าวยงข้าวเย็นทานกันด้วยนะทุกคนแล้วก็ หาของกินให้อิ่มท้อง ดูได้ที่ไหนล่ะครับเราดูได้ที่ช่องสามเลยนะวันนี้กดสามสิบสามได้เลยหรือว่าจริงๆก็มีออนไลน์ทางแอปพลิเคชันสาม plus ที่เราดูออนไลน์ได้เหมือนกันแต่ว่าถ้าเป็น uncut นะครับเรามีทาง YouTube ช่อง Idol Factory นะ เรียกได้ว่ามีตั้งแต่ อี พี หนึ่งยัน อี พี ปัจจุบันเลยนะอย่าลงนะอย่าลงนะ ข้าวร้อน ข้าวเย็น ข้าวกลางวันเยอะต้องเป็นข้าวกลางคืนครับจะได้ไม่ข้าวร้อน อยากให้ถึงห้าทุ่มแล้วอยากให้ถึงแล้วเหมือนกันครับทุกคน เตรียมตัวรอแบบว่าตื่นเต้น โอเคครับงั้นเดี๋ยว น้ำตก เจ็ดสาวน้อยหรือเจ็ดสาว เจ็ดสาวน้อยครับ ฉากบอกรักกันเราถ่ายกันที่น้ำตกเจ็ดสาวน้อยใช่ครับทุกคน เกือบจะไปสวรรค์อีกแล้วเกือบจะไปสวรรค์อีกแล้ว ผมบอกเลยว่าตอนถ่ายตอนนั้นคือบรรยากาศดีมากแล้วก็หนาวมากเพราะตอนนั้นเราถ่ายกันช่วงหน้าหนาวครับผม แล้วก็อย่างที่พี่วิลลี่บอกนะครับผมใครเกียมเกียมบัตรทุบหลังพี่เหนือไว้นะครับเดี๋ยว อี พี สิบสองนี่ พี่วิลลี่จดชื่อไว้หมดแล้วนะครับพี่วิลลี่เป็นเด็กหน้าห้องจดชื่อทุกคนไว้หมดแล้วว่าใครบ้างที่เกียมทุบหลังนะครับ อี พี สิบสองอาจจะ หนูหนูจะช่วยพี่ๆทุกคนเองครับไม่ต้องเป็นห่วงนะ กินข้าวหรือยังกินเรียบร้อยแล้วครับผม รักมากครับเดี๋ยวไว้เจอกันนะคืนนี้ห้าทุ่ม เดี๋ยวผมขอตัวหนีไปอาบน้ำแล้ว ไวเตลี่สวัสดีครับฮัลโหล มีอะไรอยากถามกันไหมฮะก่อนที่จะไปหรือว่า อยากรู้อะไรในซีนไหนหรือตอนไหนที่แบบว่า ผ่านมาแล้วหรือว่าจบมาแล้วเดี๋ยวเราจะอธิบายให้ฟังแต่ถ้าไม่มีเดี๋ยวเราจะเกียมตัว เตรียมนะเตรียมนะ แต่น้องน้องกล้องที่เป็นวิ ตายคิด อันนี้คิด เขาเรียกว่าน้องที่มาเป็นแขกรับเชิญนะครับรับบทโดยน้องเฟิร์สเองนะครับผมเป็นรุ่นน้องของผมเองที่เรียกได้ว่าน้องมาสร้างสีสันแล้วก็ความสนุกแน่นอนครับ อย่า save ตอนที่ผมบอกชื่อตัวละครนะทุกคนไปแบบไปแบบจ้าเอกันทีเดียวในแบบว่า Twitter นะ อย่าเพิ่งบอกคนอื่นนะครับว่าเราได้ ตายแล้วตายแล้ว ตายแล้วไม่มีใครอยากรู้ว่าไหนแล้วใช่ไหมงั้นหนูหนูไปอาบน้ำแล้วนะ กี่ทีต่อคนทีเดียวพอครับแต่ถ้าทุบพี่เหนือมาทุบผมแทนก็ได้นะ อืม ครับ พี่ชื่ออะไรพี่ชื่อเซงครับ อุ้ยฟ้องพี่เชนด้วยแรงมากใจเย็นนะเราเราคุยกันได้นะ หนูหนูอยากได้อะไรครับเราเรามาเจรจาต่อรองกันหน่อยไหม เผื่อเราจะแบบว่า คุยกันได้ รู้หมด โอ้ไม่หนุกเลยรู้มันหมดแบบนี้ไม่หนุกเลยอย่าบอกอย่าบอกนะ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  นะนะนะ สำหรับใครที่ได้ยินไปเมื่อกี้นะครับ รบกวน เอ๊ะหรือว่าจริงๆทาง Official เขาก็บอกชื่อมาแล้วหรือเปล่าผมแค่ เราต้องเราต้องข้ามประเด็นนี้เราเราบือโอเคฮะจริงๆ ทำไมทุกคนอัดหน้าจอไว้กันหมดแล้วแรงมาก แรงมาก โอ้ย คือ <laughs> ทุกคนทุกคนเราเราสกิปเรื่องตัวละครลับกันไปดีกว่าเนาะแล้วเรา ไหนไหนทุกคนอยากอยากรู้อะไรในเรื่องอีกเราเรามาคุยกันดีกว่า อี พี ที่ยังไม่ถึงเราเราเราจะยังไม่บอกเนาะเราเราจะยังไม่กล่าวถึงดีกว่าเพราะว่า อันตรายมากอันตรายมากทุกคน ทุกคนพอผมสปอยเนี่ยทุกคนก็ห้ามอ่านสิเราจะได้แบบแฟร์ๆไงเราจะได้แชร์กันเนี่ยแล้วก็แบบ ไปลุ้นกันเองไปลุ้นกันเลยในนั้น น้อง กุ๊กไก่กุ้งกิ้งกั้ง ปุ๊กปิ๊กปักก็ได้นะมีตั้งหลายชื่อ ไปตรงไหนไม่ได้แล้วอ่ะ น้องเซ้งครับจริงๆจริงๆเป็นน้องเซ้งครับผมทุกคน ชอบ อี พี สิบสี่ใช่ผมผมก็ชอบเหมือนกันนะ อี พี อี พี ที่เพื่อนสี่คนนั่งคุยกันใช่ไหม เราต้องบอกเลยนะว่าบรรยากาศในตอนนั้นเราด้วยการที่เราต้องมีถ่ายแบบหลายมุมกล้องใช่ไหมคือซีนนั้นน่ะดีดีมากเลยเพราะว่ามวลต่างๆไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศข้างในอ่ะคือแบบว่าเปลี่ยนเรื่องเน้นๆเน้นคือมวลบรรยากาศต่างๆข้างในเนี่ยคือแบบว่าด้วยอารมณ์ตอนนั้นที่เราถูกได้ได้บีฟมาเนาะได้ไกล ทุกคน อย่าพิมพ์อย่าพิมพ์อย่าพิมพ์เนาะเราเราถูกบีฟมาเนาะว่า มา มา พิมพ์อะไรมาครับมามาลุยกันดีกว่า หลายแล้ว ใช่ครับจริงๆด้วยซีนนั้นจริงๆซีนสิบเอ็ด อี พี สี่สิบสี่ที่พูดถึงไปเมื่อกี้คือซีนที่เดซี่ยอมเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วก็รู้สึกว่าส้มส้มแบบว่า ถึงเขาเรียกว่าอะไรนะฮะถึงจุดที่แบบเห็นเพื่อนเป็นแบบนี้แล้วรู้สึกว่ามันมันยิ่งทำให้เราแบบอึดอัดไปด้วยทำให้เราแบบยิ่งเป็นห่วงเพื่อนมากกว่าเดิมครับมันด้วยซีนนั้นพอมันถึงจุดที่เรียกได้ว่าส้มต้องพูดและเห็นการกระทำของเดซี่ที่แบบว่าฝืนหรือว่าพยายามทำที่อยากจะทำอย่างนั้นให้ได้เต็มที่เนี่ยส้มก็เลย พูดออกไป แล้วเราถ่ายกัน สามสี่ มุมกล้อง สองสาม เทคก็คืออารมณ์ยังเป็นเหมือนเดิมแล้วพี่นางคีบอารมณ์ได้ดีมากแล้วก็พี่นางที่เซอร์ไพรส์เองเรียกได้ว่าด้วยความที่พวกเราสนิทกันด้วยแหละครับพอเราจูนกันเนี่ยมันเลยจูนกันค่อนข้างไวแล้วพอเข้าใจ situation และเข้าใจซีนว่าซีนเนี้ยมันต้องการอะไรและอยากให้ออกมาเป็นแบบไหนมันเลยสามารถจูนแล้วออกมาได้แบบนั้นค่อนข้างที่จะแบบว่ารู้สึกจริงๆ มีแผนที่จะตั้งชื่อด้อมไหมครับยังคิดไม่ออกเลยฮะ พูดเรื่องอื่นดีกว่าใช่ไหมครับเราลองเราลองย้อนเลย ทุกคนพูดถึงเรื่องอะไรกันล่ะครับ เราคุยอะไรกันอยู่ล่ะครับ เรากำลังคุยอะไรกันอยู่ล่ะครับ คิด วันนี้เป็นไลฟ์คิดตัวเองชัดๆเลยครับทุกคน ทำไมนะครับสิ่งที่มีส้ม feel มันถึงเนาะ feel แบบว่าเวลา เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าพวกเรา sync กันเราสนิทกันด้วยครับก็เลยแบบว่าม่วนจอยกันมากเห็นใน ซีนซึ้งๆแบบนั้นพอ cut ออกมาหลังกล้องพอถ่ายเสร็จพวกเราเฮฮาดีดาแล้วปรับอารมณ์กันมันมันก็เคยมีนะครับบางครั้งที่แบบว่าเวลาเราถ่ายด้วยกันแล้วมันเป็นซีนเศร้าเนี่ยบางครั้งที่แบบแรกๆจะมันยังมีแบบว่าเราออกจากออกจากอารมณ์หรือซีนนั้นไม่ได้เนี่ยออกมาก็จะแบบช่วยๆกันเฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเฮ้ยเปลี่ยนเรื่องคุยที่เป็นเรื่องแบบบวกหรือเรื่องที่ทำให้แบบเราไม่คิดมากใช่ฮะอันนี้ก็เป็นอีกอีกทริคนึงเนาะแนะนำสำหรับใครที่แบบเจอเรื่องเครียดๆหรือก็แบบกำลังกังวลอะไรแบบเนี้ยแล้วก็ลอง คิดอย่างอื่นดูคิดที่เป็นแบบไม่เกี่ยวกับเรื่องนั้นมองอะไรรอบข้างให้มันเป็นเรื่องที่บวกหรือเรื่องที่ดีเช่น คิดถึงสิ่งที่เรามีอยู่สิ่งที่เราแบบ มีมันอยู่แล้วมันจะทำให้เรารู้สึกว่าแบบเราเรามีอะไรหลายๆอย่างแล้วนะที่เรามีความสุขกับมันได้เราอยากโฟกัสกับสิ่งที่เราผิดพลาดหรือสิ่งที่เรารู้สึกแย่กับมัน ทำไมวนมาคำคมได้นะทุกคน ไปเรื่อย ราตรีสวัสดิ์อ่าราตรีสวัสดิ์ครับผมฝันดีกันเร็วยังนอนไม่ได้นะข้างหลังไม่มีใครทุกคนข้างหลังนี่คือเส้นผมผมจริงๆนะ ใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ เน็ตผมขีดเหรอทุกคน เน็ตผมขีดเหรอ มันขีดใช่ไหม ทำไมทุกคนบอกข้างหลังมี ตายแล้วตายแล้ว บายครับบายบายใครที่จะไป เตรียมตัวนะฮะอย่าลืมหาคงหาข้าวทานแล้วก็อาบน้ำให้เรียบร้อยเนื้อตัวหอมๆและเตรียมตัวมาดูแอบหลงรักกันนะครับคืนนี้สี่ทุ่มครึ่งเจอกันในแท็กแล้วก็ห้าทุ่มเจอกันทางช่องสามนะครับผมฝากด้วยนะคะ อยู่กับใครอยู่คนอยู่คนเดียวครับทุกคนที่นั่นที่ไหนใช่ที่รักหรือเปล่าใช่ครับที่รักครับ บอกฝันดีจะนอนไวขนาดนี้แล้วเหรอจะไม่รอดูแอบหลงรักกันก่อนหรอ นิดนึงนะดูดูเป็นเพื่อนกันหน่อยนะ ทุกคนทุกคนทำไมข้างหลังอะไรกันผมผมไปอาบน้ำแล้วนะครับผมจะไม่อยู่ให้ทุกคนแกล้งแล้ว เจอกันนะครับคืนนี้แล้วเดี๋ยวซียา สี่ทุ่มครึ่งเจอกันนะครับจ้าบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย เลยนั่งรอจนกว่า ยอดคนดูจะกลับไปอยู่ที่ศูนย์นะครับแล้วเราจะค่อยปิดไลฟ์กัน สู้ชีวิตมาก บ๊ายบายครับเดี๋ยวรอบหน้ารอบหน้าผมจะเช็คเน็ต ให้ดีกว่านี้แต่ทำไมผมไลฟ์แล้วผมไม่รู้สึกเลยว่าเน็ตผมมันกระตุกนะ หรือว่าเป็นเพราะว่าเราเป็นคนไลฟ์เราไม่ได้เป็นคนดูใช่ไหม บ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ หัวหมูอยู่กับหนูเองครับ เธอไม่ไหวแล้ว ทุกคนทุกคนทุกคน บ๊ายบายบ๊ายบาย สองทุ่มเอ้ยไม่ใช่สี่ทุ่มครึ่งเจอกันครับ โอเคครับ จากที่คาดการ ยอดน้องของตัวเลขไม่ลดลงเลยนะครับผม ไว้พบกันนะคืนนี้บ๊ายบายครับผมขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะ